อ๋อจะได้ยิงหนูอีก
สวัสดีครับพบกับอ้ายเอิ้ล Channel ครับผมเดี๋ยวมื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศได้ไหม <laughs> พอดีอาร์มเซเลปี้
ครับผมเดียว
กลับบ้านครับผม นี่พันมานอนนาเลยคืนแรก
แม่นครับ มานอนนาเลยคืนแรก
นะครับนก กับนกเกลือ
สิมาสูบ
นี่เด้
ดีครับ
ปลาสิมาสูบปลา
อยากมีคอนเทนต์อยู่ครับมื้อนี้
ที่มาสูบปลา อืม
หนาว
เดี๋ยวรอติดตามมึงเนาะ
ครับผมโอเคครับ
ตายานี้
เข้ามาโดยที่บ่มีหยังนี่เฮาสิมา
โอ้ ตานุกเกลือกับอามเขาอยากได้เต็นมาเนี่ยครับหลังบักใหญ่เลยใช่ล่ะ
บ่ใหญ่บ่ใหญ่นอนแต่สองคนคนละสองคนล่ะ
บ่
เต้นใหญ่อยู่เต้นใหญ่อยู่สามสี่
นอนสองต่อสอง
อืม
คนบ่ได้เต้นเฮาน่ะ
อ๋อแม่นบ่
สามสี่คนได้อยู่เนาะ
เต้นใหญ่อยู่เด้เต้นเฮาน่ะ
มีแนวสูบอยู่เด้แต่ว่าเขาสิสูบจั่งใดแต่ว่าอันมื้ออื่นสิไปเอาเครื่องสูบมาอยู่
ใช้น้องใช้น้อง
นี่น้องนี่น้อง
ใช่แบบนี้
จ้าเดี๋ยวนี้ฮะ
เตือนถึงแล้ว
มองกลางเต็นท์ก่อนอยู่นี่
ตัวเล็กกูนี่อยู่บ่อำ
นี่เด้
นี่ไง น้องนี้เลย
อี
นี่
มันต้องโยนไข่ก่อนดิ
โอ้ปลาหนูด้วย
มันอย่างนี้ยังว่าไอ้ว่ายังว่าเอาปืนมานำหุ่นไม่ได้กินหนูผมได้นี่
กินท้านั่น
พูนไอ้บังเขาลงมาน่ะควายหนูบักไง
นั่นน่ะ
นี่ บังเขาลงมาแรกๆอ่ะ
ก็เป็น ย่างไฟแหละควาดเตียวก็ได้ตัว
เออคุณเดี๋ยวเนาะ
โอ้ทำไม่ง่ายปานนั้นเขาบ่ซื้อกินหรอก
โอ้ย อ่าขวางเอ้ยน้องบอกเอง
แต่ว่าป่าเขาจะต้องสูบเขาได้กินแท้
ตาเสบียงมื้อนี้เฮาก็
ก็กินเต้นเลยเท่าทีเลย
พออยู่ได้ครับอยู่ได้หนึ่งคืนเสบียงเฮามื้อนี้
แม่นครับ
อ่ะเดี๋ยวรอติดตามเบิ่งบรรยากาศครับ เฮ้ยนี่ครับ บ่ได้ออกมาโดดแล้วครับนี่ครับ
ปลาไข่ลงหนองป่านี่
อีเกิ่งมีอยู่เครื่องนึงครับเครื่องดวงมื้อนี้
ๆปกติลอยกระทงเต็มดวง
ไก่ลอยกระทงว่าแปดมือแล้ว
ฮะ
เกิดก็ถิ่นเต้นมือที่เลยนะ
โอ้นี่ครับไอ้อามเพิ่นมีเต็นท์มานำเด้
เอามึงบ่ปลดเร็วหิน
ครับ นอนได้สี่คนครับมาตรฐาน
นอนสี่คนได้
อ่าสี่คนได้ครับสี่คนเลย
สี่คนได้สบาย เดี๋ยวของผมก็ออกมานะครับเป็นเดี๋ยวให้เบิ่ง เป็นจุดที่จัด เตรียมตอบโต้ภัยพิบัติครับซอยน้ำท่วมนี่ยกกระเป๋ามาเลย
โอ้เตรียมความดีดีวะ
ว่ามันต้องเตรียมไว้จังซี่ตลอดเลยคือพร้อมออกตลอด
อ่า
นี่
เดี๋ยวน้องป่าไหม
อุปกรณ์ก็บ่มีหยังดอกมีแต่ผ้าห่มน่ะเนี่ย
แต่เราเนาะธรรมชาติหลับปีสู่ปี
โอเคโอเค
พอได้
อันนี้ก็
บ่
กันหนาวก็ได้ครับปูนอนก็ได้นี่สำหรับอ่า
สูบน้ำ เดี๋ยวยัง
แผ่นชนวนนี่ครับอันนี้เท่าหนาวนี่ก็ห่ม ได้ดีเลยครับนี่ นี่ครับก็มี อุปกรณ์ครับ เดี๋ยวรีวิวให้เบิ่งอันนี้เป็นอ่า แลมโบสามครับชุดตัวนี้ที่พกติดตัวไปนำ นะเอาไปลอง เซอร์เวย์เบิ่งครับนะครับแลมโบสามตัวนี้ก็บ่ค่อยได้ใช้งานจริงจังปานใดครับ ใช่ล่ะ ไปทางไหนล่ะบัดนี้
บ่เลิกเพียง
เนี่ยมันน้ำขึ้นหลายแท้
มีฝา
บ่สูบสองมือกันบ่
มันมีใช่แล้วนะนี่
โอ้ยบอกอะไรสูบไม่หน่อยน้ำเพียงนิดนึง
ใส่ลงไปเบิ่งดู
ใส่ลงเรื่องกันนะ
โอ้ยหากันลงย้ำอยู่ซะ ลงย้ำเนี่ยมันลงมาได้ อ๋อกับพามาสู่กับพามาสู่บ่สู่ก็จะเอาทอดกิน ป่าเขาเอาบรรยากาศนะ
โอ้ตัวพาด้วยกัน
มัน
มันคือว่าบอล
ถึง
น้องน้องนี่เมาเมาจักบาทกว่านี่
โอ้ยไอ้ฟรีครับ
เอาไปเลยไป
แต่ว่าอัน
บ่ราคาเหมาแม่ราคาเหมา
ผม
ตีราคาใส่หาร้อย
ผมเตือนน้ำมันให้พร้อมแต่ว่าว่าเพื่อน
ฝา
อามเซเลปีบ้างได้กว่าห้าร้อย
ป่า
ตีจุ่มตีใส่หาร้อยครับอืม
อืมห้าร้อยเนาะ
เพราะว่าป่าป่ามันเป็นมันติดห่วยห่วยอันเอิ้นห่วยอัน
อืม
มันได้หื้อเขาไหมมึง
มันที่ได้หื้อหยังสูบมันไปลงกับฝุ่นหมด
พี่แล้วจะหื้อพี่แล้ว
ถ้ามัน มองเลิกมองเลิกมันอยู่พุ่น
มองเล็กก็พุ่นมองนี่ไม่ได้หื้อดอก มองเล็กก็พุ่นสูบประมาณสองชั่วโมง
น้องก็ประมาณ แปดเมตร
สองชั่วโมง
เจ็ดเมตรแปดเมตรได้ครับความยาว
บ่เลิกบ่เลิกบ่เลิกแต่ว่าย่านอย่างเดียวเขาเจ้ามาสอดกินก่อนก็เลยแบบเฝ้ามาสูบมือนี่คือ
อืม
มันคือว่ามีป่าบอนวะ
มาสูบเลย มีมีงานเว้นน่ะ
ปลาน่ะมีอยู่ดอกแต่ว่าอันห่วยพิษเราบอกห่วยนะ
ห่วยกระยุทั้งข้างเลยห่วย
พี่ครับผม
สูบลงห้วย
แม่นสูบลงห่วยสูบลงให้หน้าก็ได้
เออสูบแล้วมีป่าโต
ฮะ เป็นบรรยากาศเมาปะ
หาเลยเนี่ยมัน
ม่านเมาหนองสายามคืนเนาะมื้อนี้เนาะว่าแบบเหมือนราคา <laughs> นั่นแหละ
เออ
ผมผมเติมน้ำมันให้พร้อม
อย่างไรปะนี้
ว่าสิเบิดเราจะขวดดิ
แต่ว่า ต้องต้องหาคนมาช่วยเก็บป่า
เสียงมันเลย
มันต้องมีล่ะมีหลายมีหน่อยก็เอาเอาเอาซ้ำมันล่ะแบบลุกทึนกับซาแต่ว่าอยากสูบเอา
นั่นว่า มันเป็นหนู
ลูกเกิดเพิ่งเกี่ยวเขาไปเลยครับนี่ เบิ่งเบิ่งพานเพิ่นพานเพิ่นดม
มี หนู
ห้อยหนูอยู่นี่เห็น
หนูหลายหนูหลายมึง
ดูมันมากินน้ำนี่ละลงมากินน้ำนี่ละ
<laughs> นี่เขาว่า
<laughs> เสียงหนูห้องเสียงหนูข้าง
หาผมเนาะ
เป๋าตั้งแคมป์ปะหาฟืนหาไฟปะ
เอาปะ
ก็ไปตั้งแคมป์ให้มันเดียวปะ
เดี๋ยว มื้อนี้มาเซอร์เวย์เบิ่งมาเฝ้าไว้ครับยันเขาเจ้ามาร้อยสูบก่อนนี่
บ่สูบมันก็จะมาซอด เพราะว่าเพิ่งเกี่ยวเขาแล้ว
บอกเขาเจ้ามาสอน
ตอนนี้
อ๋อโอเคครับผม
เนี่ยไฟเข้าไปหาฟืนอยู่นี่ปะ ช่วยกัน
บรรยากาศโคตรได้เลย
เอออยู่ว่าไปดอก
ไปเอา ไม่งานแล้ว
งานเก่าน่ะจะหื้อหื้อขึ้น
ตามไป
แน่หน่อย
ลงไปถามพญาหลวงมีความพญาหลวงกันเด้อมึง
เมียน เออ
กูต้องขอ
จูบ
กัดมองรับมองนอนแล้วจะเพิ่งตีแห้งนกเต้นกู
<laughs> อหย่างเปียกมาใส่ก่อนเลยวะทางนี้
เออกันหมอกกันหมอก
อ๋อ โอ้โหยังดีวะ
นี่ครับ นอนได้สี่นอนสี่คนได้ครับเต้นนี่
โหจองเอิ้นเด้อมื้อนี้
ทางว่า
เต้นดีวะ
นี่อันนี้เป็นชุดที่พร้อมตอบโต้ภัยพิบัติครับก็เลยเตรียมไว้ตลอด
เออดีดีดี
นะ
ครับผมนกเกอร์เป็นไงเป็นทรงยากๆนกเกอร์
นี่อีก เป่ห่อเป่ห่อ
อันนี้ไม่ตอบโต้ย้ำผู้สาวมาครับผม
อันนี้มันเป็นเต็มแบบแคปซูลแล้วก็ถิ่มลงมันสิเด่นดึงเลยโจอันนก
เป่ห่อ
แม่น
เฮ็ดดีๆกลางนี่ดีนะ
อุปกรณ์เขาก็มีอยู่
โอ้ครบพร้อมครับผมนี่ครับ
หมอนก็มี
ทางนี้ก็ดังไฟเรียบร้อยครับผมเข้าป่าแล้วก็ต้องดังไฟไปก่อนครับผมอันนี้เป็นหน้านกเกอร์เนาะ มันเป๋เว้ยมากแล้ววะเตรียมพร้อมเรียบร้อย
พระก็จะ พระก็จะไปเบิ่งสินนะ
หมอนเขาก็มี
พระก็จะไปเบิ่งสินนะ
ผ้าห่มเอาเอามาเพื่ออยู่พื้นหนึ่ง
เฮ้ยได้กลับมาว่าเต้นนี่เลย
เอา
โอ้ครบพร้อมเลยทางนี้
มา นอนได้ที่นี้
ผมเป็นหยังเด้อเพราะว่าเคยไปตั้งเต็นท์
ห่วยลงคลิปแล้วผู้สาวอ้ายอ้ายบ่ไปอีกบ่มาสิว่าเด้อหั่นเอิ้น
เฮ้ยกูมาสมือเลยที่เอิญดิเฮ้ย
ว่าเล็กหน่อยได้นอนน้ำได้อยู่
<laughs> อืม
สบายครับ งก มึงกลางนี่มึงหันหัวไปทางไหนน่ะ
หันหัวบุญเนี่ย
บ่ ทางคุณบ่
ทิศตะเวนออกพู้นแหล้วเนาะพู้นแหล้วเนาะ
เอาแบบ มึงจะทางไหนสะ
แล้วหันไปทางแต่เว้นออกตัวมึงบ่กลางตัวกันเลยคุณ
ตะเวนออกอยู่พุ่น
หายไปทางโพ้นพู้นล่ะถูกแล้วนั่น
ตะเวนตกอยู่พี่
คุณแม่ มึงออกไปตัวคุณกูจังได้หันไปพี่
เบิดนี่ล่ะถูกต้องแล้ว
ไปนี่เลยหันหัวไปนี่เลย
นี่ล่ะมันถูกต้องแล้วนี่
อืมถูกต้องแล้วนี่
เอาละแก้กัน
บ่มันตะเวนตกหรอก
เออสาดปูข้างนอกอิหยังดำๆข้างในน่ะนกนกเอาขึ้นมาก่อน
เอาศาสตร์ปูศาสตร์แบกเขาก็ต้องมีด้วย
ว่าเรื่องงูเห่าเนี่ย
นกปูทับอิหยังนั่น
เฮ้ย
<laughs>
หางเลย ตกใจหมดเฮ้ยหรอ
เอาขึ้นดีๆมันมีอิหยังดำๆอยู่นั่น
อีหยังแน่ของไผโอ้
เออไฟสายเอิ้น
ยยายเว้นมันเป็นทั่วทีบอีวะ
เอามาแม่ไฟสายกูนะ นี่ฮะนี่น้ำตา
ครบจักอย่างอยู่บ่เนี่ยเข้าบ้านไปตั้งเต็นท์อยู่ไสครบจักอย่างอยู่บ่นี่
ได้ล่ะไฟสายกูใส่ล่ะ
เวลาเขา <laughs> ถิ่มไฟสาย ที่อยู่พี่ไฟสาย
ชาร์จแบตก่อนครับเดี๋ยวนี้เฮ้ยแบตเตอรี่แล้วเพียบ เนี่ย
นี่ละเขาจะนั่งปาร์ตี้กันนี่แหละหน้าเต้น
นี่แหละครับอุปกรณ์กางเต็นท์ อันแบกขึ้นเขาไปหาศพนี่ก็สิหนักจักหน่อยครับแต่ก็คุ้มค่าในการแบก
อืม เคยบ่เคยบ่
เดี๋ยวเอาไฟกัน
อ่ะ
มีอยู่แม่นบ่
สอง สองเคสแล้ว
สองเคสแล้วโอเคครับผมเอิ้นประสบการณ์หลายครับผม
นกว่าก็ว่า
เบิ่นแหละ
อืม
ลำโพงเขาก็มี
เอาไฟสายจากห้องไปไปชมบรรยากาศรอบๆครับผม
ครับเดี๋ยว
อืม
เอาเบิ่งบรรยากาศต่อไปครับเดี๋ยวดังไฟไว้เรื่อยเดี๋ยวหาป่าเมื่อกี้
อืม แม่นครับน้องสาก็ไปเมืองเรียบร้อยแล้วครับผม
นี่ไฟสายมีสองอันบุญเด้
มาเลยครับ
ตอนนี้แบตเบิดสงสัยโอ้ยังอยู่
โอเคครับผมเดี๋ยวเตรียมพร้อมเลยเนาะ
นี่ครับเบิ่งบรรยากาศยามเช้าครับ ดวงอาทิตย์กำลังขึ้นครับ ถ้าหมอกลงแฮง สามารถ นี่เตือนนอนนั่นเตือนอยู่ พาไปเบิ่ง หามสะเลือบปี ยังไงเนาะ คุมดึงเครื่องออกกำลังกายเด้อเช้าๆพุ่นโอ้กูอู้ดู โอ้หมอกลงหลายเดินไหมเปียกเบิดไหม เอาสูบลงให้หน้าบ่ ไปทางไหนนี่ โอ้ย ตายตายตาย
เอ้ยน้ำมันยังเอิ้น
ดมเมืองตัว
ดูมือนะแต่หมูเปลี่ยนได้ยิน
ดีเซล
ซื้อ ทางออกข้าวเดียวต่อทอดฮะ ปิดตื่มแล้วก็ขึ้น แม่นอยู่บ่
งานเปิดโซ่คนตัวหนาว
พอแล้วพอแล้ว
อืมมันเบิด
ซื้อน้ำมันนี่นะ ออกเลยนะ
ออกนี่แล้ว แตก แตกบักหลาย
ข้าวนั้นได้อยู่นะบ่เป็นหยังดอก
เอ้ยแล้วมันก็ดันไป
ขาดแต่น้ำมันได้อยู่ ทางออกข้าวเดียว มันขึ้นเร่งแข่งให้ควายนึงมันขึ้น ยาน้ำมันเบิด
เบิดพอลอยแล้วกัน ดีเซล เครื่องเครื่อง ติดแล้วติดแล้ว ไหลขึ้นเบิด <laughs> ดับก่อนอยู่อ่ะ
รับฟังเลย
เอา
รับเลยรับเลย
มาเล่นเลยครับ
รับเลยกันเลย
นี่ครับบรรยากาศเนี่ย ใกล้บกแล้วใกล้บกแล้ว เครื่องก็สูบไปเรื่อยครับแต่ว่าปลาบ่เป็นตะไลบันไดวะ หอยไปจี้ก็ได้วะ เก็บหอยเก็บหอย เออปูโอ้ตัวบักใหญ่ นี่ แท้ โอ้ยไปแล้วนี่ เก็บหอยเก็บหอยหอยวิกี้หอยหน่อยบ่เอาแต่หอยใหญ่ บ่มักหอยน้อย ไอ้นุกเกินเป็นแต่มีป่าบ่นี่
มีอยู่หน่อยนึง เดือดซดละ ปกติหลายแต่ ปลาติดหวยเนาะ
สูบหวยนะ เดี๋ยวต้องรอมันบกกว่านี้จักหน่อยก่อน
จักหน่อยยังมาเอาเดี๋ยวพบกัน
จะหาเก็บปูทาครับ ปูกับหอย
มีพ่อปล่อยอยู่บ่
เฮ้อ พอได้มันสิได้พอได้ปิ้งวะล่ะ
มีอยู่
โอ้ว่าไงตัวนี้เนาะ
มันมีแล้วยุคปลาดุกปลาตัวปลาเนี่ย
ถ้าพูดถึงคำนี้บอกว่าไงเนี่ยตัวใหญ่ทางไหนเนี่ย
โตมาชัดแล้วมึงรู้สึกได้ เพราะไงกูเว่าอยู่ว่ากันนั่นดินี่ ฮะ
นี่ครับ แนวใดครับเดี๋ยวเอาปูไปปล่อยใส่อ่างครับ ไปปล่อยใส่บ่อเลี้ยงอยู่บ้าน นี่ได้พอพันธุ์แม่พันธุ์ ตัวบักยางใหญ่ใหญ่เลยครับนี่ อันนี้พันธุ์พันธุ์บ้านบ้านกาฬสินธุ์เฮาครับพันธุ์ที่เอามาปล่อยงวดก่อนนี่เป็นมาแต่สารคาม เดี๋ยวพันธุ์ปล่อยน้ำครับเดี๋ยวเฮ็ดบ่อเพิ่ม น้ำสรุปพี่เนี่ยอย่างแน่แล้ว อ่ามักหอย
ไอ้ปูขึ้น
โอ้หอยไง ปลาเฮาคือเป็นมิดมิด
แม่นและล่ะปีนี้
เอ๊ะมันเป็นหยังล่ะครับ
ปกติปลานางหลายอีหลี
สงสัยได้แต่ปูละมื้อนี้ หลายแล้ว บ่อนยำๆ แล้วหารัดเก็บปูเนี่ยนะครับ เขาเอามาร้อยซอสเอาเบิดบ่
คิดว่าปกติปลานางปลาข้อน้อย ปลาหยังอ่ะ นั่น
นี่ครับนุกเจอนุกเกอร์จมเลยครับเมื่อคืนนี่
มีคนเอาเสียเอาไว้นี่
พ่อเสียผ้าเขาเอามาร้อยซอสติ
เออบัดบัดนี้นี่อันยามมื้อเช้ามาอุ้ยเสียผายใส่นี่เขาขวาใส่เด้อ ประมาณนั้นล่ะ
ทำทามาขอดิใส่เขาเอาใส่เสียผ้ามาอยู่บ่
บ่
ปลาหำบ่มา
บ่ใส่กางเกงมา
เห็นว่าถอดเสียผ้าไว้
เอาไปฮอดสินพู้นแหล้วเอา สินหมดสินใหม่ๆเนาะ
กินเขา เออ
โอ้ไปบ่ถิ่ม
นี่ครับเบิ่งผลงาน <laughs> ไอ้ตะปูกับปลาซิวหน่อย
ปลาพอก้อยอยู่
นี่ครับ แสดงว่าบ่อนี่ลุกขึ้นมันบ่นี่ <laughs> พ่อก่อยว่าซั่น
เอ้มันมีอยู่ในถุงพุ่น ถุง
นี่ครับได้แต่ปูกับหอยพอดีได้ปู เดี๋ยวจะเอาปูไปปล่อยบ่อเลี้ยงครับนี่ นี่ได้หลายเติบแต่ว่ามันสิตายก่อนนี่จักหน่อย
ปลาก้อยอยู่มีหลายอยู่
นี่กับหอย หอยนี่ก้อยว่าสั่งคันบ่ก้อยกูเอาไปเลี้ยงกันนี่
อู้หอยน้ำมึงกับบักลายมึงเสียไปเลี้ยง
บ่ บ่อยู่นะอยู่เฮียนเดี๋ยว บ่เอาไปต้มซะ
เอาต้มไว้ที่แม่งนะเดี๋ยวสิแบ่งไว้ให้
เดี๋ยวนี่ไปคัดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับจักสิบคู่
ว่าถุงไผ่สีเหลือง
ไอ้ ไอ้ดำมึงเข้าบ้านไหม
บุกลงมันลงมา
เห็นบ่ถุงไผ่สีเหลืองนะ
มึงแดนมานำหยังอืม
ยังว่า
ถุงไผ่สีเหลืองอยู่บ่
ไม่เอายาใส่ให้มันเลยนี่ว่าไก่เซาแล้วนี่
เอิ้น
ฮะ
ถุงไผ่สีเหลือง
เดี๋ยว แอ่น่ะกี่เฮียนไก่เซาแล้วตัวนี้โอ้ย
ที่มึง
ดำไก่เซาแล้วดำไก่สิรอแล้ว
ตอนไปหน้าแรกๆอู้
ไอ้ดำไก่สิรอแล้ว
โจรไทยไปอยู่ตอนนี้
ทำไมก็รอ
ตูเนาะมึง
บ่เกินสาม
บ่พ่อพี่ฟ้าอันตาย
พี่ฟ้ารักษาเอา
ซื้อยามาออกแพง
อืม
คนจักเส้น
หมาตัวนี้เป็นหมาที่หูความกลมสุโตแล้ว
อ่า ว่าตีนมันนี่มันก็นะ
เรียบ
มันมานอนเฝ้าอยู่เมื่อคืน
เมื่อคืน
โอ้ที่ตัวนี้ลีไปเห็นเป็นโอ้
ตายแท้หมาตัวนี้ว่าคันบ่ได้
มันลงมาบ่
หมาลงมา
ก็ว่าเอาเปลี่ยนให้มันเนี้ยนี่เชือกมันปอกคอสวยๆแน่นี่แต่ไก่ไก่เศร้าหรอโอ้ยไก่เศร้าแล้ว มันขนกำลังปงตัวนี้อาบน้ำมึงอาบน้ำมึงดูได้ปะ
กระติกเดี๋ยวนี้น้ำได้บ่ใส่เลย
ครับบรรยากาศแต่เมื่อคืนนี่แหละครับแต่เมื่อคืนนี่มานอนเอาบรรยากาศเนาะตากหมอกตากลมเล่น
มันออก
อืม <laughs> ไปนั่งดอกเอาเต็นท์มาน้ำมันยังได้นี่ครับ อุปกรณ์ก็เก็บแล้วครับ นี่
ห้าร้อย
ฮะ
ได้ทุนคืนอยู่บ่เฮา
ว้ายรูป
เอาเงินกูขึ้นได้ใจเงินห้าร้อยมึงคุ้มเลยล่ะป่า
การการลงทุนมีความเสี่ยง
เออมีความเสี่ยง
มึงปกติ
ถ้านี่คันมันมันขายได้วางกันเช้าสามสิบบาทเดียวละไป <laughs> รูปทึนครับรูปทึนบอลนี่เอาเป็นว่ามันถือว่าเป็นประสบการณ์เนาะประเมินผิด
เป็นอีกแค่เสียเลยแบบนี้มีอีก
อาบเสือปีเซ็ง
ซื้อน้ำมันสองเที่ยวเนาะ
เอาง่าย
ซื้อว่ารอบแรกซื้อดีเซลมาพร้อมดิ
ๆเกี่ยวเขาแล้วนี่เขาต้องมาเอาแล้วป่า
มึงพาหนูมึงมึงไงนะมึงเล็บมึง
ปลาลงหวยไปแล้ว
ไอ้ลูกมึงแล่นหัวเมื่อไหวบ่มึงมันแล่นน้ำกลนมาผมขึ้น
แม่น
ได้ไรอยู่
บ่ฮอดสิยังหูจักว่ามันแล่นน้ำกรดมันเห่าเนาะลูกเนาะ
อยากมาเที่ยวเนาะ
ว่าตั้งว่าตั้งให้หนังลงเราเลยเนี่ย
เดี๋ยวเที่ยงมีรับผิดชอบแล้ว
ไปเขาเมื่อพร้อมอยู่มึงฮะอ่าเขาเมื่อด้วยไหมนี่เอ้ย
งานนอนอยู่นี่วันนึง
วางสัตว์
ขนกำลังสิปรุง
นอนตากหมอน
ไหนนุกเกอร์นุกเกอร์ใจเดียวเสียผาขึ้นโจรความ
แม่น
ก็ฟื้นแล้วเว้ยว่าหลวงพี่ฟื้นแล้วว่าเทียดสนุก
ก็ฮู้อยู่ตัวสายยาคนนี้
เอาไว้บ่
บ่แม่น
เออเก็บ
ซื้อผู้ใดก็เอิ้น